สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน <laughs> วันนี้ เอาของสวยๆงามมาให้ชมอีกสักเล่มนะฮะ ของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คมเดิม ไม่มีตำหนิสภาพนางฟ้าตกสวรรค์นะฮะ มีดเล่มนี้ไม่มีแค่กล่องนะครับ นอกนั้นเต็มร้อยนะฮะนี่ฮะคมเดิมทุกอย่าง เป็นมิโอโรชิเดบะนะครับ ไซส์ ยี่สิบ เอ็ดจุดเจ็ด เซนนะครับ ไซส์ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เซน นี่ฮะ ของมาซาโมโตะนะครับ ก่อนหน้านี้มิโอโรชิเดบะจะหาค่อนข้างยาก ก่อนหน้านี้ผมขายไปเล่มหนึ่งเป็นมิโอโรชิเดบะไซส์ ยี่สิบสี่ เซนกว่าๆเล่มนั้นผมขายไป หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สภาพกริปทุกอย่างเหมือนกันนะฮะ เหมือนกันเลย ยาวกว่านี้นิดนึง เล่มนั้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เซนนะครับ ผมตั้งขายไว้ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อ้าว สั้นกว่าแล้วทำไมแพงกว่าเนี่ย <laughs> สั้นกว่าทำไมแพงกว่า ชมความงามนะฮะ กล้องไม่ค่อยซูม นี่นะครับ นะ ชมความงามได้นะครับ ตึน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  สวยกริบเลยนะฮะ มิโอโรชิเดบะ หายากนะครับ นานๆเจอทีนะครับ หายาก ทำไมผมขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ ความลับของมัน เนี่ย อันนี้ไม่ใช่รอยแตกนะครับ เป็นรอยเก่าเก็บ เป็นรอยคราบ คราบที่มันเก่าเก็บเฉยๆนะฮะ นี่ครับ มาแล้ว เป็นมาซาโมโตะ เค เอ Series นะครับ เป็นเหล็ก blue steel สภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ หายากนะครับ แถมเป็นมิโอโรชิเดบะด้วย นานๆเจอที ต้องแจ้งเลยว่านานๆเจอทีนะครับ ของใหม่เนี่ยราคาอยู่ที่ ถ้าจะไม่ผิด เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สองหมื่นสี่พัน กว่าบาท ถ้ามาถึงเมืองไทยก็ตกประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ถึง สองหมื่นแปดพัน บาท ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น นะครับ ก็เล่มนี้ก็ถูกลงมาอีกประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะ ต่อให้เราไปหาซื้อของใหม่ สภาพนี้ก็ไม่ได้ราคานี้นะฮะ ผมต้องเรียนแจ้งเลยว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ย อาจจะมองดูว่าสูงนะครับ สูงเลยแหละ แต่ถ้าไปซื้อใหม่ก็ไม่ได้ราคานี้นะครับ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฮะ ตอก blue steel ชัดเจนเลยนะครับ สวยงาม นะฮะ กิ๊บเลย สนใจก็ทักทายมาสอบถามได้ครับ มาซาโมโตะ เค เอ Series เหล็ก blue steel ตีขึ้นตีลามิเนตเป็นแบบคลื่นนะฮะเป็นเหล็กลามิเนตฮอนกาซุมิ เหล็กลามิเนตด้านหลังแบบคลื่นภูเขาไฟนะฮะนี่ฮะคลื่นพร้อยมาเลย นะครับ งามๆเลยนะฮะรับประกันความงาม ไม่มีแค่กล่องเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้น perfect ยังกระช้างเผือกในป่านะฮะ <laughs> สวยงาม